สู้ๆสู้ๆ
นี่แหละตรงกลางนี่แหละ โอ้โห
เฮ้ยโดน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 
ติดมาหลอดติดเอ้ย ติดด้วงหรือติดมาหลอดกันละนี่กด skill สองหลบโชว์ เพื่อความเท่ เพื่อความเท่
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเล่นอย่างโปร New Gen from Home ค่ะ อยู่กับนิงนิโคโรเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะนิงจะพาทุกๆคนนะคะ ไปเล่น Carry นะคะ อาจจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ คือน้อง Laville นั่นเองนะคะ เพราะว่าน้องมีชุดใหม่นะคะ มี skin ใหม่หล่อเท่มากๆนะคะ นั่นก็คือ skin Heavenly Striker นะคะ มีความแอนิเมะแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วก็การใส่ skill ของน้องนั้นหล่อเท่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนิ้งจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ แต่ว่าจะมีนิ้งคนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วนะคะ เล่นอย่างโปรนะคะ นิ้งไม่ใช่โปรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มี pro player ที่จะมาอยู่กับนิ้งด้วยนั่นก็คือ นั่นก็คือใครไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องเต้ Erez แล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องเต้ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อ Erez ครับ เล่นตำแหน่ง Abyssal Dragon ทีม ดี แท็ก Talon Esports ครับผม
อ่าน้องเต้คะวันนี้ค่ะ เรานะคะมีตัว Laville นะคะ อยากจะให้น้องเต้เนี่ยช่วยแนะนำเพราะว่าตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยรู้สึกว่านักแข่งเนี่ยน่าจะได้ใช้ตัวนี้เยอะมากๆ แล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่า
ครับ
น้องเต้เนี่ย set rune item พลังแฝงยังไงนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการแข่งนะแอบแอบถามแอบถาม พร้อมหรือยังคะ
<laughs> พร้อมแล้วครับ
โอเค เราไปเริ่มกันที่ rune เลยค่ะ
rune rune ผมใช้เป็น ผมใช้เป็น Rampage เจ็ดเม็ดครับ แล้วก็ Awake มา สาม เม็ดครับ สีม่วงจะใช้เป็นสปิริตเจ็ดเม็ดเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ Essence Reaver ดูดเลือด หนึ่งจุดหกสาม เม็ดครับ ส่วนไอสีเขียวก็ Dragon Claw ง่ายๆเลย อันนี้ rune carry ใช้อยู่แล้ว
อ่า ประมาณนี้นะคะ
ครับผม
ก็ยอดฮิตเนาะที่จะใช้กัน ถัดไปค่ะ item ค่ะ item
item จริงๆตัวมันไม่มีอะไรมาก รองเท้าตีไวเสร็จปุ๊บก็ดาบคีใหญ่ แล้วก็
ค่ะ
สลิกสติง ส่วนธนูดูดเลือดหรือมูลา อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเกมนำขนาดไหนครับหรือเกมตามมันก็มาสลับกันได้ครับใช่ครับสองชิ้นนี้แล้วก็มีก่อเกิดชิ้นท้ายเหมือนเดิมครับ
เป็นไทยเหมือนเดิมก็เรียกว่าเป็นเซตยอดฮิตสำหรับ carry แหละเนาะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ดีสุดแล้วสำหรับ carry <laughs>
ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะเป็นในเรื่องของพลังแฝงค่ะ น้องเต้ใช้อะไรเอ่ย
พลังแฝงผมใช้เป็น Holy Summoner ครับ เอามาเพิ่ม damage ส่วนอันแรกใช้เป็นเอ่อลด cooldown ulti สิบวิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันที่สองใช้เป็นจอกอครับ ส่วนด้านล่างผมใช้เป็นสีน้ำเงิน ใช้เป็น Recovery Plus บวกกับ Minion Killing ครับ
ประมาณนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ค่ะ อยากจะให้น้องเต้เนี่ยช่วยแนะนำ skill ต่างๆของ Laville นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมก็ได้เนอะจะได้ดูด้วยว่า
ได้ครับ
skin ใหม่ของ Laville เนี่ยเขาเท่ cool ขนาดไหนนะคะ ไป
ได้ครับ
ไหนโชว์ skin ใหม่ของ Laville หน่อยค่ะ
นี่
โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวแจ่มแมวมากนะคะ
<chuckles>
skin อันนี้นะคะ ชื่อว่า Heavenly Striker นะคะ ทุกคนสามารถไปตำกันได้นะ แปดร้อยสี่สิบ คูปองเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้ skin cool ๆแบบเต้ไปใช้นะคะ
ตอนแรกผมแบบอารมณ์เหมือน skin สุ่มเลย skin แบบแพงๆอะ
ใช่ไหมแบบส่วนใหญ่ skin ที่มีความแบบเขาเรียกว่าไงการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยต้องสุ่มต้องเสียแบบนะไม่ต่ำกว่า
แต่อันนี้ไม่ต้องสุ่ม
สองพัน แต่อันนี้แค่แปด แปดร้อยสี่สิบ คูปองเท่านั้นนะคะไอ้ก็จะพูด
แปดร้อยแปดร้อย
แปดพัน แล้วนะเออ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวต้องไปชมกันตอนใส่ skill นะว่าจะ cool ขนาดไหนแอบถามน้องเต้นิดนึงตัว Laville เนี่ยเขาควรจะแบบอยู่ในทีมที่มีฮีโร่ตัวไหนบ้างที่จะช่วย support เขาได้ดีบ้างคะ
ผมไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องทีมทีมเรามากกว่าพี่สนใจเหมือนทีมตรงข้ามมากกว่าเพราะว่าตัวมันแบบมันเป็นตัวขาตายมันต้องระแวงพวกแบบมาหลอดก็ก็น่ากลัวอยู่นะ <chuckles>
อ่าก็คือจะกลัวตัวที่จะสามารถเข้ามาทำให้เราเสียจังหวะหรือว่าล้วงได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วก็บางบาง บางตัวที่มัน skill สองมันบล็อกไม่ได้ด้วยพี่บางทีมัน skill สองมันไม่ได้บล็อกได้ทุกอย่างส่วนฮีโร่ทีมตัวเองผมผมว่ามันก็อยู่ได้ทุกทุกแบบทุกที่เลยพี่
อยู่ได้หมดเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ฝีมือ skill play ของเราถูกไหมถ้าเราเก่ง
<chuckles> อ่ะเพราะตัวตัวมันโหดด้วยตัวมันโหดด้วย
อ่าที่ว่าน้องเต้จะบอกว่าผมเก่งครับผมอยู่กับใครก็ได้
<chuckles> เพราะว่าตัวมันมีทั้ง ซี ซี แล้วมันเอาตัวรอดคนเดียวได้ด้วยไงพี่แต่มันก็ไม่ได้ขนาดที่แบบว่าเอาเอาตัวรอดขนาดไฮยาเตะขนาดนั้นนะ
<laughs> อืม
อีกฝั่งเขาไปไหนมาเนี่ย
เขายำป่าเราแล้ว
ยิงธรรมดา ยิงธรรมดานี่ผมยิงเป็นอะไรอะผมยิงอะไรออกไปอะ
นี่มันยิงเหมือนเป็นแสงสีแดงๆป่ะใช่ไหม
ผมยิงอะไรก็ไม่รู้ <chuckles>
เฮ้ยเท่อยู่
แต่เวลาเจอไฮยาเตะผมอยากให้เขาใช้ skill หนึ่งใส่ผมมากเลยผมว่าจะโชว์ให้ดูคือแบบว่าให้เรากด skill สองแล้วสวนอะอีกฝั่งจะไม่สามารถมันมันจะไม่โดน
อ่ะ
damage เลยพี่เพราะว่า skill สองมันจะมีมันมันบล็อก damage แล้วมันจะมีช่วงที่แบบบล็อกบล็อกอยู่อะ
อ๋อเหมือนเรามีเกราะใช่ไหม
ทำให้เราไม่โดน ใช่พี่มันมันบล็อก skill หนึ่งได้หมดเลย
อืม
เขาลุมมาเขาลุมเขาลุม <chuckles>
เขามาแกงป่าเรา
แต่ skill สองมันมีอย่างหนึ่งที่ดีก็เพราะว่ามันมีคีทำให้นัดต่อไปยิงคีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยพี่คือทำให้ใส่ Rampage มันถึงดีเพราะว่า Rampage มันทำให้คีเราแรงกว่าเดิมไงแล้วยิ่งเรามีโอกาสคีร้อยเปอร์เซ็นต์จาก skill สองก็ยิ่งสบายเลย
นี่ตรงนี้คือมีเรื่องใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
เล่นคนเล่นคน ใช่แต่แบบมังกรเนี่ยผมผม skill สองหลบมังกรไม่ได้อะข้อเสีย <chuckles> skill สองจะหลบแบบป้อมไม่ได้หลบโจมตีธรรมดาไม่ได้หลบมังกรอะไรไม่ได้
อ่า หลบ skill จากคน skill หนึ่งได้อย่างเดียวใช่ไหมแต่นั่นก็มากพอแล้วนะ
มันหลบใช่พี่
<laughs>
<chuckles> อืมตันอุ้ยโหตันไม่โดน
เฮ้ย นั่น นิดเดียวเสียดาย
<chuckles> แต่ตัวมันตัวมันเป็นตัวมันเป็นตัวที่โหดเวลาเล่นกับเพื่อนด้วยพี่เพราะว่ามันมันต้องการแบบการใช้การสื่อสารบอกเพื่อนว่าแบบว่าเรา stun โดนอะไรประมาณนั้นนะพี่
อ่าคือถ้าตันโดนก็ตะโกนเลยตันโดนตันโดนเอาเลยเอาเลยไหม
คือเวลา ใช่มันมันจะทำให้เราแบบมีโอกาสในการฆ่าอีกฝั่งเยอะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ stun นานมากๆเลย
นานมากต้องขอบอกเคยเจอ
ใช่
ตันทีคือตายนะ
เกมนี้ต้นเกมเราไม่มีอะไรเลยผมอยากบวกมากเลยเออไม่มีใครให้สู้เลย
นี่เราเราเป็นคนชอบสงครามใช่ไหม
โอ้โฮ ไม่มีใคร นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นี
นี่นี่
เออสักหน่อย เออ สักหน่อย ตอดเลือดนะจ๊ะ
ผมต้องแบบพยายามกด skill สอง หลบปาด Malott อะ ป พอ Malott ปาดแล้วก็กดให้ไวอะ
กดให้ไวให้ทัน
ก็จะไม่มี damage เลยแต่ skill สอง มันเป็นอะไรที่ต้องฝึกบ่อย ๆ เลยอะพี่ เพราะตอนที่ผมเล่นแรก ๆผมก็
อ๋อ
ผมก็กดไม่ค่อยทันนะ มันต้องกดให้ตรงจังหวะเลยอะ ถ้าเรากดไม่ตรงก็จะบล็อกไม่ได้
อันนี้ต้องอาศัยเล่นบ่อยนิดนึงแหละเนาะจะได้จับ
อุ๊ยโอ้โฮ มือลั่น ผมไม่ได้จะ ulti ขึ้นไปทางนู้น
เอาเข้าป้อมเลยจ้านะจ๊ะยิงยิงไปขู่เขาเรียกว่ายิงไปขู่
<chuckles> โอ้โฮอะไรเนี่ย ยิงไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โฮ
<laughs> อยากโชว์ skin ก็บอก
อืม อยาก อยากโชว์ให้ดูไง ulti มันปล่อยนก
เอออยากโชว์ก็บอก
เท่มาก สงสัยผมต้อง ulti ไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้ว
โอ้โห
ต้อง ต้องโชว์ความแม่นหน่อยผมต้องโชว์ความแม่น
โดดมาทำไมครับเนี่ย ระวังนะ
อุ๊ย อืม เกือบตาย โอ้โฮ ยิงใครไม่ตาย มัน เขาวิ่งหนีกันหมดเลย <chuckles>
กระเจิง เขาเรียกว่าวงแตก
Stun ลัด โอ้โฮ เขา เขาไม่ถอยทางนี้
<laughs> ไม่
<chuckles> ulti มันถ้าแบบเราต้อง เราต้องอ่านใจเขาให้ดีอะ ใช้ตรง ๆ โอกาสโดนบางทีมันก็ยากอะ แต่เมื่อกี้อุตส่าห์ดักขากลับ เขา เขาแบบไม่กลับทางที่ผมคิดเฉยเลย เขาแบบออกฝั่งซ้าย กลายเป็นไม่โดนเลย ตัวนี้ผมรู้สึกว่าตัวมันต้องแบบใช้ความชำนาญเยอะอยู่นะ
อ่ะ
เรื่อง skill สอง แล้วก็เรื่อง ulti อะ คือตัวมันถ้า
อืม
ถ้าเราแบบชำนาญเรื่อง สอง อย่างเนี้ย ก็ตัวมันก็ไม่ได้เล่นยากหรอกครับ
ใช่ไหมอาจจะต้องเล่นบ่อยแหละ ถึงจะ
ยังไงก็ต้องเล่นบ่อย <chuckles>
เชี่ยวชาญชำนาญ ใช่
นี่โดนเลสเตอร์จับ
โอ้โห
โดน โดนยิงยิงฟรี
สวย
ยิงฟรี ดูโชว์ โชว์ความแม่น โชว์ความแม่น ยิงไปตรงกลาง เฮ้ย ต้องโดนแล้วแหละ นี่นี่
นี
อันนี้
่
<chuckles> อันนี้ถ้าเราเล่นกับเพื่อนอะ
นี่
ถ้าเราเล่นกับเพื่อนมันจะบอกเพื่อนได้ไงพี่ว่าแบบว่า
โดนโดนเนี้ยใช่ไหม
เรา ใช่ เราจะบอกได้อันนี้คือแบบเรา
เอาเลย
เราไม่ได้เล่นกับเพื่อนไง
เก็บสวย โอ้ทำไมยิงอะไรแรงอะไรขนาดนี้
เอาดวงดวงไปไหนดวงจะไปไหนดวงจะไปไหนอืม
โอ้โห
มันมี damage จากไอ้ Holy Summoner ด้วยไงพี่ เนี่ยเหตุผลที่ผมชอบพลังแฝงนี้เพราะแบบมันเอามาเพิ่ม damage มันได้ ไม่งั้นผมก็แบบฆ่าใครไม่ค่อยตาย
โอ้ ดีมาก
แล้วตัวมันเป็นตัวที่แบบต้อง ต้องยิงธรรมดาบ่อยๆอยู่แล้วไงครับ เฮ้ย โอ้โฮ เยอะเกินเยอะเกินนี่ skill สองหลบโชว์
อุ้ยเยอะเลยมาทั้งแผงเลยครับผม
skill สองหลบโชว์ โอ๊
นี่หลบได้หลบอื
ยๆๆโดนนะ โดนนะ โดนนะ
อ
stun
เอ๊ะ
นี่แน่ โอ้โฮ ไม่โดนแรด
โอ้ย
โอ้ ตานี้ไม่มีความแม่นเลย
อืม
โอ้โฮ อะไรเนี่ย <chuckles>
<laughs> ไม่เป็นไรเราเราจะได้โชว์อันติบ่อยๆนะ
ตอนนี้ผมไม่มี
ปล่อยนกไป
เออ ไปไหนก็ไม่รู้อะ บินไปไหนก็ไม่รู้ <chuckles>
<laughs> ทำบุญทำทานปล่อยนกนะจ๊ะ
ใจไม่โดนเลย
ปล่อยนกปล่อยปลา เอออย่างเงี้ยแหละ
ยิงป้อมยิงป้อม
เออ
เนี่ย
อืม เฮ้ยปล่อย
นี่แน่ stun แรด stun แรด
ปล่อยนกคือเท่มากแล้วโดนด้วย อือหือเอาเดี๋ยวครับ
โอ้ ผมอยากรู้ว่าใน ว่าแบบเวลาปล่อยโดรนมัน
ตายนะโดน โดนคือตายนะ
อยากรู้เอฟเฟกต์ตอนมันปล่อยโดรนเลยเป็นยังไง แบบเมื่อกี้เขาอยู่ในพุ่มอะมันมองไม่เห็น <chuckles>
อ๋อตะกี้เขาอยู่ไกล
ulti เปลี่ยนจากเดิมเยอะอยู่ <chuckles>
ใช
อัน่เดิมแบบ
อุ้ยโดนโดด
ยิงนี่นี่ไม่
โดดโอ้ย
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้คือด้วงเขากด ulti แล้วเหยียบมาผมกด skill สองหลบได้ไง
อ่า
เนี่ยถ้า ถ้าเรา ถ้าเรากดแบบจังหวะแม่นพอมัน มันหลบ damage อะไรสำคัญแล้วผมก็จะสวนได้ชิลๆเลย
ก็จะหลบได้แบบนี้แหละใช่
อันนี้เกมผมนำผมก็จะเอาดูดใหญ่
อืม
ทำให้ฝั่งข้ามผมยากกว่าเดิม เพราะแบบเกาะเขายังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะถ้าเราออกมูลามาตั้งแต่แรกๆมันก็มันอาจจะไม่ดีเท่าออกตอนหลังๆ อันนี้สองชิ้นนี้มันสลับกันได้พี่ แต่ถ้าเราเกมตามเราต้องเราก็ต้องการมูลาเหมือนกัน เพราะว่ามูลาเป็น item ที่ทำให้เราล้มแทงได้ ถ้าเราถ้าเราขาดมูลาไปสักชิ้นนี่คือแทงนี่ยืนเป็นวันนะโอ้โหผมอยากบวกยังยังไม่มี
อืม
teamfight ใหญ่เลยอยากสู้มากเลย อุ้ย
ตัวเนี้ยเจอนะเนี่ย
stun นี่ไง
นี่แน่เออ
โอ้โห
เป็นไงเราปักเต็มหัวระยะใกล้
อันนี้ อันนี้ง่ายๆเลย อันนี้ง่าย
ระยะใกล้
ๆ เลยอันนี้ยังไงก็ต้องโดน เพราะว่ามันไอเวลาอาเรนอันติตัวมันจะแบบตัวมันจะหายไปแล้วก็กลับมาแล้วเราพอจะคาดเดาได้อยู่แล้ว
ใช่เราก็จะรู้แล้วว่ามันจะลงมาตรงนี้ใช่ไหม สู้ๆสู้ๆ
นี่แหละตรงกลางนี่แหละ โอ้โห
เฮ้ยโดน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 
ติดมาหลอดติดเอ้ยติดด้วงหรือติดมาหลอกกันละนี่กด skill สองหลบโชว์
เออ
เพื่อความเท่เพื่อความเท่ <laughs> โอ้โหเขาโดดมาเลย
โอ้ย ยังไง เอ้
ยิงฟรียิงฟรี
ยโดน ตายแล้
ยิงอยู่อ่า
ว
ยัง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 
โอเค เอ้ย ไหวอยู่ ไหวอยู่เพื่อนรับแทน
ยัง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 เอออย่า
โอเค เพื่อน ยิงฟรีดิครับยิงฟรีเออโอ้
มาดิด้วงด้วง <laughs> แต่เมื่อกี้ที่ผมรอดเพราะไอ้นี่เลยเนี่ยพี่เพราะผมเซตเคียวไว้ เวลาเราของเต็มผมลืมพูดไปเลยว่า เวลาเราของเต็มให้เราเซตพยายามเซตเคียวไว้จะดีมากเพราะว่าเวลาใช้ก่อเกิดเราก็ขายก่อเกิดทิ้งไปเลยแล้วก็ซื้อเคียวมาเพื่อยื้อเวลาให้แบบทำให้บางทีการที่เรามีเคียวกับไม่มีเคียวนี่มันมีผลต่างกันเยอะเลยเนี่ยอ้าวจบได้ชิว้ๆ
อ๋อให้มันทัน โอ ย สบายสบาย จริงๆ
นี่ผมได้ผมได้
นี่ เอ็ม วี พี เป็นของน้องเต้ Erez นั่นเองนะคะโห
นี่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ damage เยอะเพราะว่ามาจาก skill หนึ่งด้วยแหละพี่ มันยิงกระจายทำให้ damage มันขึ้นมาเยอะอยู่
เรียกว่าใครอยากจะเล่นโหดๆแบบนี้นะคะ ก็ไปเซ็ตของตามเต้
ใช่
Erez ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะน้องเต้ค่ะ ก่อนไปค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
ใช่ ก็ฝากติดตามทีม ดี แท็ก Talon ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ของผมตอนนี้มี Facebook ครับ แฟนเพจชื่อ Erez นี่แหละครับ stream แทบทุกวันเลยพี่ อังคารถึงอาทิตย์ประมาณเก้าโมงครึ่งครับ ถึงประมาณเที่ยงใช่
โอ
ถ้าไม่ติดอะไรผมก็
้เรียกว่า stream เช้าเนาะสามารถไปติดตามให้กำลังใจน้องเต้
stream แล้ว
Erez ได้นะคะแล้วก็ติดตามโปรลีกนะคะ
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด Summer นะคะกำลังดุเดือดมากๆนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้ง เจ็ด ทีมด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับรายการเล่นอย่างโปร New Gen From Home ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ